<laughs> ยุงค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแม้ง ไปถอยตะกร้าใหม่มาใหม่นะคะ ตะกร้าเก็บเห็ดค่ะ มาฉลองตะกร้าใหม่ค่ะ <laughs> เรามาเก็บเห็ดกันนะคะ มาเคลียร์เห็ดค่ะ ฉลองตะกร้าใหม่ค่ะ เห็นไหม ตะกร้าใหม่ นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ <laughs> ยังมีให้เก็บอยู่ค่ะ มาฉลองตะกร้าใหม่กัน บานแล้วแต่ยังหนุ่มๆอยู่ค่ะท่านผู้ชม ที่นาของป้าแม้งเนี่ยเห็ดเนี่ยเยอะมากเลย เห็ดถ่านเห็ดนาแลนี่หลาย ดูยุงก็เยอะค่ะท่านผู้ชม อืมโอ้ยังเยอะอยู่ข้างใน ยังมีอีก มันบานแล้วแต่มันยังหนุ่มอยู่ จะได้อยากดอกตูมๆมันก็ ถ้าโชคดีก็เจอดอกตูมเนาะ อืม ตรงนี้มีไหม บางทีป้าก็ไม่ได้มาทันทีเนาะ ตื่นเช้ามาป้าก็ทำโน่นทำนี่อยู่ รู้ว่ามันมีเห็ดอยู่ที่ในสวนของเรา นี่ค่ะ เราก็จะรีบมาเลยก็ไม่ได้ ต้องไปดูข้าว ดูนกดูอะไร ไล่นกออกจากข้าวก่อนค่อยมาเก็บเห็ดอย่างนี้ค่ะ กว่าจะมาเนาะ เห็ดอ่ะมันบานเร็วมากเลยท่านผู้ชม ถ้าเราตั้งใจจะตื่นขึ้นมาจะเก็บเห็ดอย่างเดียวมันก็คงทันอยู่หรอก เห็นไหมคะ อย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าอันนี้ น่าจะเป็นเขี่ยตั้งแต่เมื่อวาน แล้วเราไม่เห็น เดี๋ยวป้าเห็นอยู่ข้างในนะ อยู่ข้างในนะ โอ้ยยุงก็เยอะค่ะท่านผู้ชม หาเห็ดไป เคลียร์เห็ดไป ไล่ยุงไป โอ้นี่ก็ดอกนึง แก่แล้วยัง โอ้ยยังหนุ่มอยู่ ไปถอยตะกร้าใหม่มา วานก็มาเคลียร์ ถ้ามันได้ออกนะที่นาของป้าแม้งก็จะมีอยู่ เรื่อยๆจนหมดหน้าฝนเลยค่ะ เห็ดถ่าน ถ้ามันมีเห็ดมันก็จะนูนๆขึ้นมาค่ะท่านผู้ชม มันจะดันขึ้นมาโอ้นั่นไงดอกนึง ยังหนุ่มอยู่ค่ะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านเห็ดนาแหละก็จะเป็นแบบนี้แหละ ต้องดูข้างล่าง มันกินได้อยู่ ต่อตะกร้าก่อนค่ะท่านผู้ชม ฉลองตะกร้าใหม่ได้เยอะอยู่ ร้อนยุงก็เยอะแถวนี้น่าจะหมดแล้วค่ะ ก็เก็บสองสามวันติดกันแล้วเนาะ โอ้ยนี่ไง ผู้ชม เดี๋ยวก่อนดู นี่ค่ะ เจอแล้ว ยังหนุ่มอยู่ เห็นไหมคะ ก็พอได้อยู่ <laughs> กระตาใหม่ ฉลองตะกร้าใหม่ ค่ะท่านผู้ชม ตะกร้าใหม่ก็หมานอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ก็หมานอยู่ค่ะ เห็นไหม <laughs> บานแต่ว่ามันยังไม่แก่นะคะ กินได้อยู่ค่ะ เห็นไหม กำลังพอดีนึ่งเลยนะคะ เนี่ย นึ่งจุแก้วเนาะท่านผู้ชม จุแก้วค่ะ ได้จุหนึ่งค่ะมื้อนี้ค่ะ ฉลองตะกร้าใหม่ ก็หมานอยู่ค่ะ ป้าแมงก็ขออนุญาต จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ